ถ้าว่าพ่อครูแก้วแม่ครูแก้วตื่นตัวนี่นะจ๊ะ โลกก็จะตื่นตามด้วย นี่นะ ไม่ใช่ตื่นตัวนะตื่นตามเลย ก็ยังยืนยันว่าที่ บิดามารดาส่งลูกเนี่ย เข้าโรงเรียนเนี่ยนะจ๊ะ ต้องการจะมาเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องและดีงามเท่านั้น สิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ดีงามไม่อยากเอาไปเลยเนี่ย เอาจริงๆนะ เนี่ยเราไม่เชื่อลองไปถาม ผู้ปกครองดูสิจ๊ะ ว่าเอาถามจริงๆเลยที่ส่งลูกมาเรียนเนี่ย ต้องการให้เลิกเอาแบบนี้ใช่ไหม หรือเอาแบบนี้ เชื่อไหมจ๊ะร้อยละร้อยผู้ปกครองจะบอกต้องการ ให้ลูกมาเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ทั้งวิชาชีพแล้วก็วิชาชีวิต จากพ่อครูแก้วแม่ครูแก้ว นี่สำคัญเนาะสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะเป็นพ่อครูแก้วแม่ครูแก้วก็ต้อง รัก นักเรียนเหมือนลูกเรานี่เนาะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว